เคล็ดลับที่สี่ นั่นก็คือการเพิ่ม vibration ให้กับตัวเอง การที่เราจะมีพลังงานที่ดี พลังงานที่สูง เราต้องมีอารมณ์ดีและมีความสุข กฎเหล็กนั่นก็คือตื่นนอนตอนเช้าขึ้นมาให้คุณอยู่กับตัวเองก่อน อย่าเพิ่งจับโทรศัพท์มือถือเล่นเฟซเล่นไลน์หรือเสพข่าวที่อยู่รอบตัวคุณ ให้คุณอ่านความฝันของตัวเอง ฝึกนั่งสมาธิ แรกๆอาจจะเป็น ห้า นาที สิบ นาที ยี่สิบ นาที เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ตามที่คุณสะดวกและสามารถทำได้ อับราฮัมฮิกบอกว่า เราต้องเห็นแก่ตัวของเราก่อน เพราะถ้าเราไม่เห็นแก่ตัว เราก็ไม่สามารถดูแลหรือช่วยเหลือคนอื่นได้ แต่การเห็นแก่ตัวนั้น มันก็ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน การทำสมาธิมันจะทำให้คุณลดแรงต้านในตัวเอง เพราะคุณไม่ได้คิดถึงเรื่องปัญหาเรื่องความทุกข์ต่างๆที่มันเข้ามาในตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถฝึกนั่งสมาธิได้ในทุกๆวัน เริ่มแรกคุณอาจจะเริ่มฝึก ยี่สิบเอ็ด วันแล้วต่อไปเรื่อยๆ ตามที่คุณสามารถทำได้ เมื่อคุณเริ่มฝึก คุณจะอาจจะเริ่มอึดอัด เพราะการที่เราฝึกอะไรใหม่ๆบางอย่าง มันจะเหมือนมีแรงต้าน ที่ไม่สามารถทำให้เราขับเคลื่อนต่อไปข้างหน้าได้ แต่เราต้องฝืนใจตัวเองเพื่อทำให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นกับตัวเราให้ได้ เวลาที่คุณนั่งสมาธิมันจะทำให้คุณลดแรงต้านในตัวเอง แล้วคุณจะสามารถปลดปล่อยความเครียด ปลดปล่อยภาระความรู้สึกว่าภาระหนักอึ้งอยู่ในตัวเองออกไปได้อย่างดีเลยค่ะ เพราะตอนนั้นคุณจะอยู่ในสภาวะที่ว่างเปล่า ไม่ได้คิดอะไรเลย การที่คุณนั่งสมาธินั้น มันจะทำให้คุณกลับสู่ภายในของตัวเอง พิจารณาตัวเองว่าแท้จริงแล้วฉันต้องการอะไร แล้วจริงๆแล้วความรู้สึกนึกคิดของฉันตอนนั้นมันเป็นยังไง ทำไมฉันรู้สึกเครียดรู้สึกกังวลต่างๆ ถ้าคุณรู้สึกว่าง ในสภาวะที่คุณนั่งสมาธินั่นแหละค่ะ มันจะทำให้คุณรู้สึกปลอดโปร่งในการที่คุณจะทำสิ่งต่างๆในแต่ละวันนั้นให้ดียิ่งขึ้น การทำสมาธินั่นก็คือการหยุดความคิดแล้วเพิ่ม vibration เพิ่มพลังงานของคุณให้มันสูงขึ้นโดยอัตโนมัติ แล้วทำให้คุณจิตใจปลอดโปร่ง การที่คุณนั่งสมาธิ มันจะทำให้คุณรู้สึกจิตว่าง การที่เราทำให้จิตว่าง มันจะง่ายกว่าการที่เราต้องคิดเรื่องบวกๆ บางครั้งเราอาจจะคิดไม่ออกว่า คิดเรื่องบวกๆเนี่ยฉันต้องคิดอะไร แต่การนั่งสมาธิมันจะทำให้คุณว่างเปล่า ทุกสิ่งทุกอย่าง มันปลดปล่อยความรู้สึกของคุณออกไป มันจะทำให้คุณอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขที่สุด เมื่อคุณรู้สึกว่าตัวเองเริ่มฉุนเฉียวไม่ชอบอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมคนที่อยู่รอบข้างตัวเรา คนที่อยู่ในที่ทำงานหรือคนที่อยู่ในครอบครัวของเราให้คุณ ลองหากระดาษมาสักแผ่นหนึ่งแล้วเขียนความรู้สึกที่เราไม่พอใจไม่ชอบหงุดหงิดในตัวเขามันมีอะไรเพราะการที่เราเริ่มรู้สึกแบบนั้นคุณต้องมองย้อนกลับไปที่ต้นตอของความคิดของคุณว่าคุณมีความผิดพลาดตรงไหนในเรื่องของความคิดให้คุณเขียนลีสต์ออกมาทุกๆข้อที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่พอใจในตัวเขา ทำไมเพราะเหตุใดเขียนออกมาทุกๆข้อที่คุณรู้สึกแล้วข้อไหนที่มันตรงจุดตรงใจคุณมากที่สุดข้อนั้นแหละค่ะคุณต้องไปแก้ตรงนั้นเพราะการที่คุณรู้จุดจริงๆเหมือนคุณไปหาหมอแล้วหมอแก้ตรงจุดให้มันถูกต้องคุณก็จะหายป่วยในจากเรื่องเรื่องนั้นเช่นเดียวกันค่ะวันนี้ถ้าคุณแก้ตรงจุดในความคิดความรู้สึกที่คุณไม่พอใจกับคนเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงานคนในครอบครัวของคุณคุณจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรู้สึกกับเขาแล้วปลดปล่อยตัวเองจากความคิดความรู้สึกเหล่านั้นคุณจะมีความสุขแล้วมีความรู้สึกสบายใจเป็นที่สุดเมื่อคุณได้ปลดปล่อยความคิดเหล่านั้นออกไปจากตัวคุณเองเพราะฉะนั้นจงทำตัวเองให้มีความสุขที่สุดแล้วเงินมันจะตามมาคุณอาจจะสงสัยก็ฉันมีความสุขแล้วเงินมันจะตามมายังไงเพราะเมื่อคุณมีความสุขคุณจะมีไอเดียดีๆความคิดดีๆผุดออกมาเพื่อที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆออกมาให้ผู้คนเพื่อที่จะสร้างเป็นรูปตัวเงินให้กับตัวคุณเองแบบนี้แหละค่ะ ให้คุณมีความสุขอยู่ตลอดเวลาเพื่อเพิ่มไอเดียดีๆความคิดสร้างสรรค์ดีๆให้กับตัวคุณเอง